ตอนนี้คงไม่มีใครช่วยได้ นอกจากแสงฟ้าหลวง พระองค์ไหมคะ พระองค์
มีเรื่องอะไรเลไล
ตอนนี้สุรสงคราม กำลังจะทำการประหารชีวิตของแก้ว
เขาเป็นพี่น้องกัน จะให้ฆ่ากันได้ยังไงรีบติดตามข้ามาข้าจะไปช่วยเอง
และบัดนี้ เมื่อใกล้จะถึงเวลาก่อนที่พระอาทิตย์จะตรงหัว นักโทษอุกฉกรรจ์เจ้าสิงแก้วนั้น ได้รออยู่หน้าที่ลานประหาร
พระองค์ท่าน เมตตาเก้าหม่อมฉันสักครั้งเถิดพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้เก้าหม่อมฉันสำนึกผิดแล้ว เก้าหม่อมฉันอยากเห็นหน้าแม่
จะให้กูเมตตามึงเหรอไอ้แก้ว แล้วก่อนที่มึงทำทำไมมึงไม่คิดซะก่อน
เก้าหม่อมฉันไม่คิดว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ ให้โอกาสเก้าหม่อมฉันได้อยู่กับแม่เถิดพระเจ้าค่ะ
โอกาส มีสำหรับคนทำดีเท่านั้น แต่คนคิดชั่วอย่างมึง มันคงหาโอกาสได้ยาก มันคงหมดแล้วล่ะไอ้แก้ว หมดความปราณี สำหรับมึงแล้ว มึงจะได้เห็นหน้าแม่หรือไม่กูไม่รู้ ก่อนพระอาทิตย์จะตรงหัว จะได้เวลาประหารชีวิตมึง มึงควรจะรำลึกนึกถึงพระคุณของแม่มึงเอาไว้ สร้างให้มึงเกิดมา มึงเคยทำดีให้แม่มึงสักครั้งหรือไม่
เสด็จพี่ เสด็จพี่จงพระทัยเย็นๆซะก่อน สุรสงครามก็เป็นพี่ของเจ้าแก้ว เหตุผลกลใด ถึงให้เขาทั้งสองคนมาฆ่าแกล้งกัน ทำไมถึงไม่คิดถึงจิตใจผู้เป็นแม่ของเขา
พี่ไม่ได้เขาฆ่าแกงกัน พี่บอกแล้ว ว่าให้สุรสงครามเป็นผู้ตัดสินชีวิตของไอ้แก้ว ในเมื่อสุรสงครามจงรักภักดี สั่งประหารชีวิตน้องมัน เขาทำถูกต้องแล้วน้อง หมดเวลาที่จะวิงวอนขอชีวิต เจ้าอย่าได้เสียเวลาเลย
ก็กระหม่อมขอสักครั้งไม่ได้เลยเหรือพระเจ้าค่ะ
พระองค์ไหมคะ
ว่ายังไงคุณหญิง
หม่อมฉัน อยากจะให้พระองค์คิดอีกสักหนหนึ่งไหมคะ ได้โปรดเถอะไหมคะเมตตาครอบครัวของหม่อมฉันด้วย
เสียใจเถอะคุณหญิง ข้าให้โอกาสแล้ว บ้านย่อมมีกฎบ้าน เมืองย่อมมีกฎเมือง ในเมื่อมันทำผิด ทุกคนต้องได้รับโทษ แต่ก่อนที่มึงจะตายไอ้แก้ว กูจะให้มึงพบกับทางสว่างซะก่อน ดวงวิญญาณมึงจะได้สงบ นิมนต์พระคุณเจ้า
แม่ล่ะพี่ ทำไมแม่ไม่มาหาฉัน
มึงจำได้ไหม ว่าพระองค์นี้คือใคร
หลวงพี่ หลวงพี่ ช่วยข้าด้วย ช่วยแกด้วยนะหลวงพี่ แกยังไม่อยากตาย
โยมน้อง
เดี๋ยวก่อนโยม เขาจะทำบุญกับใครดูก่อน หลวงพี่ใช่ไหม คนไหนครับคนนี้อ่ะมึงก่อนจะตายมึงไปเอาตังค์ก่อน ถ้าใช้ไม่ได้ก็มาทำบุญให้หมดนะ
ใช้ได้
แหมใช้ได้ เข้าใจนะที่พูดอ่ะ
ใช้คนเดียว
โยมน้อง ที่ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เจ้าได้กระทำลงไป นั่นก็คือบาป และกรรมที่เจ้าสร้างขึ้นมา ไม่มีใคร ที่สามารถจะช่วยโยมน้องได้ ถึงวาระสุดท้ายแล้ว อาตมา จะขอ สอนเทศนา เพื่อให้โยมน้อง ไปด้วยตาหลับ จงตั้งใจฟังนะ โยมน้อง พระคุณแม่ สูงกว่าฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่ สูงที่สุด มหาศาล พระคุณแม่ ใหญ่กว่าฟ้าสุทธาทาน พระคุณใด ไหนจะปาน เท่ามารดา ขึ้นชื่อว่าพ่อ ขึ้นชื่อ ว่าแม่ อยากแทงเป็นผู้รับ กรรม แม่เลี้ยงลูกมา นี่ตาดำดำเช้ายังค่ำแม่ก็พำดูแล ลูกร้องไห้ ใจจะขาดโอ้สายสวัสดทูลหัวของแม่ ลูกร้องจ้าแม่ก็ช้า ช้าแต่หัวนมเป็นแผลแม่ยังอุตส่าห์ ให้กิน ลูกกัดเล่น เน้นหัวนม แม่แสบแม่ปม ปวดนมนะแทบสิ้น ลูกปรารถนาไม่ยังอุตส่าห์ให้กินน้ำตาแม่ลินปนเลือดในสวง ลูก10 คน
ใจเย็นหลวงพี่
ขอบคุณครับ
อย่าไปโดนสีกาเขานะหลวงพี่นะ
ขอบคุณนะ หลวงพี่ ระวังออกนะหลวงพี่
ใครจะทำบุญเนี่ยไหมครับหลวงพี่จะได้เดินรอบเดียว
ทำได้เดินได้เรื่อยๆเลยโยม
ให้หลวงพี่ได้หยุดนึกเนื้อด้วย
ลูก10 คน แม่ทนเลี้ยงได้ อยากจนเข็นใจ เท่าไร ไม่ห่วงลูกออกเรือนไปแม่ก็ไม่เคยทวงพระคุณใหญ่หลวงที่แม่เลี้ยงมา ถ้าเป็นลูกชายแม่ก็หมายเนยบวชให้ภาคเพียรเรียนสวดหลักศาสนา รู้หลักปักมันกตัญญูตาห่มผ้ากาสาแทนข้า น้ำนมถ้าเป็นลูกสาว
พี่ใช่ไหมหลวงพี่ใช่ไหม หลวงพี่ใช่เปล่า โอเคครับ นี่แหละครับ อย่าเพิ่งอื้อหลวงพี่เพราะว่าบุญไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้นะครับ
จ้ะ
มาทำกันเองนะครับผม
โยม
มาเป็นแถวเลยขอบคุณมากครับ
นี่บุญนะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ร่วมกันติดค่ากันเทศให้กับหลวงพี่
เอาไป ค่ากันเทศ
นางเอกขอบคุณมากครับมีรางวัล
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
น้ำใจให้กับนางเอกด้วย
ฉากนี้
นางเอกร้องต่อเลย
ติ๊บรวมนะครับ บาปนะโยมนะ
พี่หลวงพี่ไม่เอาย่ามมาด้วย
ถ้าเป็นลูกสาวให้กล่าวจัดการให้เป็นแม่บ้านหลักฐานมองสมเรือนสามน้ำสี่ประนี้ นิยม
พี่นี่ครับ
แม่รักอบรมให้กว่ามา
พี่ครับ
อะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ไปเอาให้ ขอบคุณแม่จิ๋มใช่ไหมแม่จิ๋ม
นะ นะ ขอบคุณไหม
กิ้งก่ากิ้งกือมาก่อนหลวงพี่
ขอบคุณครับที่
ใครนะ ผมใช่ไหม
ไป
ญาติโยมมีปัจจัยมีค่าการเทศให้กับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับมอบรางวัลน้ำใจให้
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับมากครับ
ครับผม
หลวงพี่ยิ่งลักษณ์นะครับ
มากนะ
ไปไอ้ไป
พี่ไอ
สิ
หลวงพี่
พี่ไปสิ
พี่ไอซ์
ไอคนนี้ไม่ได้ร้องสักคำเลย
ขอบคุณครับพี่ไอฝั่งนู้นด้วย
ขอบคุณมากครับ
โอ้
พี่ไอซ์พี่ไอซ์
พี่ไอ
อะไร
โอ้ย
ขอบคุณน้องสาวจาก
เล่น
ขอบคุณครับนี่คือของดีเมืองราชบุรีครับ
ชลบุรี
ครับ
พระเอกไอซ์อนันต์และพระเอก
ครับ แล้วก็
ยิ่งลักษณ์ครับ
เจอกับของดีเมืองชนอยู่ ครับผมเชิญ
ฟังคำพระแหล่ เผยแพร่คำสอน
เจอ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
ไปตรงโน้นก่อน
หลวงพี่ใจเย็นกำลังดีเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณโยมนะครับที่
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ลืมหลานมาแล้วหลานจะตายแล้วนะ
ร่วมกันติดค่ากันเทศนะครับ
พ่อเลี้ยง
เดี๋ยวผมจะไว้ชีวิตให้นะพี่ให้ผม
ขอบคุณนะครับ
แอม
น้องแอมครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่หญิงดีมากๆนะครับผมที่เมตตาพวกเรานะครับขอบคุณอย่าง
ครับผม
ปกติฉากนี้น้องแอมยังไม่ออกนะครับ
สูงนะครับ
ครับ แล้วไงฮะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยได้เลย
เข้าแล้วนะ
ฟังคำพระแหล่เผยแผ่คำสอนเป็นบทกลอนก่อน
ไปไหนล่ะ
จะสาย อย่าวู่วามก่อนทำ อะไร บุญคุณที่ยิ่งใหญ่ คือค่า น้ำนม กัมมุนา วัฏจีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอวังก็มี ด้วยประการละชนี
อนุโมทนาบุญ
แม่
เอาล่ะไอ้แก้ว คงจะถึงเวลาแล้ว
พระองค์ รออีกสักแป๊บได้ไหมพระเจ้าค่ะ แม่กล้าหม่อมฉันจะมาดู
หมดเวลาสำหรับมึงไล่แก้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กูคิดว่ามึงคงจะได้พบกับทางสว่างบ้าง กรรมใดที่มึงสร้างบุญใดที่มึงสร้างคงจะหมดแค่นี้ มึงขึ้นนั่งบนตะแลงแกง เพชฌฆาต ตัดหัวไอ้แก้วได้นะบัดนี้
เสด็จพี่
เบิกตัวเพชรฆาต
ทำไมไม่ระงับการประหารสักทีนะเสด็จพี่กระหม่อมขอเถิดนะ นี่ใครเสด็จพี่
เพชฌฆาตไงเขาไม่สามารถจะเปิดใบหน้าของตัวเองให้ใครเห็นได้
จมูกโด่งเชียว
บอกให้ไปลดความอ้วนหน่อยนะ
เอาโง่อีก
มาช่วยมาหน่อยดิ โหไม่น่าเป็นเพชฌฆาตเลยมึง ดาบสวยแท้ๆ นี่มันเพชฌฆาตหรือมันมายากลวะ
นี่พยากรณ์เปลี่ยนหน้านี่
อ้าว กูนึกแล้วเชียว
โอ้ย
ไม่น่าโง่เลย มึง เรียกเพชฌฆาตออกมาช้าไปหน่อย
เอานับตังค์ใหญ่ละ
หลวงพี่นับตังค์สิคนโยมเห็น
คุณเสด็จพี่
มันมีท่าใหม่ด้วยวันนี้ หมดแล้ว
นี่แหละลิเกหยุดไป6 เดือนได้ท่านี้มา
กูว่าใส่หน้ากากไว้อย่างเดิมดีกว่าไหม แต่กระใบกระท่อมเป็นเสรีเนี่ย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตามแข็งอย่างเดียวเลยนะ
ลูกช้างไอ้แก้วยังไม่อยากตาย
ทำไมดูหน้า
ไม่ว่าใครก็ตามที่พรากชีวิตลูกช้างไป ลูกช้างจะขอสาปแช่ง ถ้ามันมีเมีย ก็ขอให้เมีย ถ้ามันมีลูกชาย ก็ให้ลูกชายมันติดยา หรือว่าถ้ามันมีลูกสาว ก็ให้โดนสิบล้อข่มขืน ให้ชีวิตมันพังพินาศให้มันติดโควิดให้มันล่มจมอย่าให้มันได้ผุดได้เกิดให้มันโดนไล่ออกจากคณะ
โอ๊ย มึงแช่งอะไรกูนักหนาเนี่ย
ไม่อยากตายไง
แล้วมึงรู้ไหมแช่งอะไรไม่ว่าแช่งกับเมียกูโดนข่มขืนกูไม่ว่าแล้ว
ไม่ว่าด้วยเหรอ
มึงเคลียร์มึงแช่งให้ลูกกูโดนข่มขืน
เอ๊ะ
แล้วกูมาเล่นลิเกเนี่ยลูกกูกำลัง19 20อยู่บ้านเอื้ออาทร2 คน ป่านนี้10 ล้อมาแต่เมื่ออาทรอะไรบ้า
มันมีที่จอด
หาเขามาป่าหาเขามาประหารใหม่เลย
พระองค์
เสร็จพี่ไอคนนี้เป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ย
หาเขามาประหารใหม่เลยฮะ
นั่นไง
อ้าวนมัสการหลวงพ่อ
ไม่ใช่พ่ออยู่นู่น มึงมาช้า
เหลืองเหมือนกัน
มึงมาเร็วกว่านี้ก็ดีนะมาช้าไปหน่อย
ว่า
แม่
อย่าทำแบบนี้เลยนะ
แม่
สิพี่ ระงับการประหารสิพี่ค่ะ สงสารแม่เขา
ช่วยแก้วด้วยสิแม่ แก้วไม่อยากตายเลยแม่ แม่ อย่าให้พี่เขาฆ่าแก้วนะแม่ นะ แม่ ช่วยแก้วด้วยนะแม่
เกียรติศักดิ์สุรสงคราม คือท้องเรื่องที่เรานำเสนอในค่ำคืนวันนี้
แม่จะรีบไปไหนจ๊ะ
สิ่งที่ท่านเจ้าคุณสุรสงครามยึดถือและปฏิบัติมาทั้งชีวิต สามสิ่งที่สุรสง